พึงพากันตั้งใจให้ดี สำรวมใจให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น อย่างง่วงเหงา ให้พึงปลุกใจให้ตื่นอยู่เสมอ บางคน นั่งสมาธิแล้วมีแต่นั่งหลับไปเรื่อย เช่นนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไร อย่าไปทำอย่างนั้น ถ้ามันง่วงทนไม่ไหวจริงๆลุกไปเดินจงกรม กำจัดความง่วงออกไป เช่นนี้มันถึงได้ประโยชน์ จากการภาวนา เมื่อเช่นนั้นแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ ดังนั้นต้องพากันทำตามที่แนะนำ ที่พระพุทธเจ้าทรง สอนให้ พุทธบริษัทปรารภความเพียร ในอิริยาบถทั้งสี่ก็ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย เมื่อมันนั่งจิตก็ไม่สงบ หรือง่วงเหงา ก็ลุกไปเดิน ถ้าเดินแล้ว มันสบายมันนะเขาก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็จึงค่อยหยุดลง ถ้าเดิน ไปมันเหนื่อยแล้วก็ยืน ยืนกำหนดจิตอ้าว อย่างนี้แหละ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็นั่งบะนี่ นั่งภาวนาถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็นอน แสดงว่าธาตุร่างกายมันต้องการพักผ่อน นอนก็ให้มีสติระลึกไว้เสมอว่า เมื่อตื่นขึ้นเราจะทำความเพียร ต่อ จะไม่ยินดีในการหลับการนอน นี่ต้องกำหนดในใจไว้อย่างนี้ แล้วหลับไป ได้เวลาแล้วพระธรรมก็ปลุกให้ตื่น ตื่นแล้วก็ไม่บิดขี้เกียจ รีบลุกขึ้น ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา อันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำ ไม่ทำเช่นนี้กิเลสมันก็ไม่เบาบางไปจากจิตใจ จิตใจก็มัวหมองอยู่ด้วยกิเลสอย่างนั้นแหละ มันก็พ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ เราทุกคนมีทุกข์ตามบีบคั้นอยู่ ทุกคนแหละ ดังที่ได้แสดงมาแล้วนั้นนะ มันจะไปบีบคั้นยังไงร่างกาย เมื่อเวลามันยังความแก่ยังไม่มาถึงเนี่ย มันก็แข็งแรงกระซุ่มกระซวย ดี คันพอความแก่ มาถึงเข้าแล้ว ร่างกายนี่มันก็ทรุดโทรมลงไป ดังที่เราก็เห็นกันด้วยตา อย่างคนแก่ชราเกิดก่อน หมู่นั้นเราก็เห็นกันอยู่ นี่แหละความชรามันบีบคั้นเอา ตาก็มัวหูก็อื้อ ผมก็งอก ฟันก็โยกคลอนลอนไป อวัยวะร่างกายน้อยใหญ่ก็ตกกระ หนังก็เหี่ยวยาน อันหมู่นี้นะมันเรื่องของชราความแก่ทั้งนั้นเลย ทุกคนย่อมได้ประสบถ้ามีอายุยืนยาวนานไป จนถึงอายุไขเจ็ดสิบแปดสิบปีไป มันก็ย่อมปรากฏแล้ว มันจะทนานอะไรเราเกิดมานี่นะ ไม่ทนานดอกอย่าพากันเข้าใจผิด คิดว่าเราจะได้อยู่ในโลกอันนี้ไปนาน ก็คนที่เขาตายก่อนเรานั่นน่ะ มีอยู่ถมไปน่ะอายุเท่าไหร่ล่ะ คำนวณดู ไอ้ที่จะถึงเจ็ดสิบก็มีน้อยนะ นั่นแหละ ว่าอย่างมากก็อายุหกสิบกว่านี่ก็ไปแล้ว ห้าสิบกว่าไปแล้วก็มี มันไม่ทัน ที่ จะได้เสวยสุข อันเกิดจากความมุ่งมั่นปรารถนานั้นเลย อยากจะรวยทรัพย์มากๆอย่างนี้นะ มันไม่ทันกับเวลาหาไปหาไป มันความเจ็บความตายมาถึงเข้าจะแล้ว มันก็เลยไม่ร่ำไม่รวยได้ ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมีอยู่ใน ตัวของคนเรา ภัยอันตรายต่างๆมันบีบคั้นร่างกาย กิเลสมันเป็นบีบคั้นทางจิตใจมานี่ ให้คิดดู ไม่ใช่ได้อยู่เปล่าๆเนี่ยกายกับใจเนี่ย ผู้ใดไม่เพียรละกิเลส ผู้นั้นก็ถูกกิเลสมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจ บีบบังคับจิตนี้ให้คิด ไปในทางบาปอกุศล ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมัน ไม่ยอมส่งเสริมให้จิตใจของคน พอใจในการทำบุญกุศล พอใจในการปฏิบัติธรรม มันไม่ให้พอใจแล้ว เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พระพุทธเจ้าก็แสดงแล้ว มันไม่ใช่มันจะเป็นเหตุให้เกิดสุข ดังนั้นเมื่อมัน มีชื่อว่าอย่างนั้นแล้ว ผู้ใดซ่อง ผู้ใดสั่งสมกิเลสให้มากขึ้น กิเลสมันก็มีอิทธิพล บังคับจิตใจให้ ยินดีพอใจไปในทางอกุศล กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก อันนี้ท่านเรียกว่า จิตใจมันตกไปทางอกุศล เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ให้พากัน สังเกตดูจิตใจตัวเองว่า มันเป็นอย่างนี้ไหม ถ้ามันเป็นอย่างว่านี่เราก็อย่าไปนิ่งนอนใจ ให้เร่งความเพียรเข้าไป ตั้งสติกำหนดเพ่ง ลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ก็ยังสติเข้าไปหาความรู้นั่นแหละ ส่วนมากสติมันระลึกไปทางอื่นนู่น มากกว่าที่มันจะ ระลึกเข้ามาหาดวงจิตนี้ ให้สังเกตตัวเอง เมื่อเห็นว่าเป็นความจริงเราก็เอาแหละพยายาม ทวนกระแสจิตเข้ามาเสมอ ถ้ามาถึงความรู้สึกอันนี้อยู่ภายในถ้ำอกกลางอกกัน แล้วมีสติประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ พร้อมกับกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก แต่ความจริงนะถ้าหากว่า สติมันยังเข้าไปถึงจิตแล้ว มันรู้ได้เลยนะรู้ตัวอะไรอ่ะ รู้ว่าจิตใจของตนอยู่ไงเป็นยังไง ที่มันรู้ตัวไม่ได้ก็เพราะสตินี่นะมันห่าง จากจิตมันระลึกไปในอารมณ์ต่างๆภายนอกนู่น มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นอย่าไป ย่อท้อ ต่อความเพียร เพราะว่าถ้าเราไม่ภาคเพียรไม่ยามในชาตินี้ ชาติต่อไปก็ต้องได้ภาคเพียรอีก หรือไม่ได้ภาคเพียรในชาติต่อไปชาติต่อๆไปนู่น มันก็ได้ภาคเพียรละกิเลสตัณหานี่แหละ ถ้าผู้ใดไม่คิดที่จะทำความภาคเพียร ปฏิบัติเพื่อละกิเลสตัณหานี้ ผู้นั้นก็ไม่พ้นทุกข์ได้สักที ได้ ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในวัฏสงสารนี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่ก็ไม่ได้สัมผัสแล้ว ไม่ได้ลิ้มรสแล้ว คันเมื่อมันเป็นทุกข์ทนทรมาน อยู่อย่างนี้นะมันจะมีดีอะไรแล้วการเกิดอยู่ในโลกอันนี้ คิดดูให้ดี ไอ้โลกอื่นที่มัน สวยสดงดงามกว่านี้มี อย่างสวรรค์นี่ ร่างกายของเทวดาละเอียดอ่อนมาก เมื่อมันละเอียดอ่อนนะมันก็มีความสุขสิ ไปเกิดขึ้นนะ บุญกุศลที่เพิ่นสร้างมานะมันก็ อำนวยความสุขความสะดวกสบายให้ แต่ผู้ที่ ไม่ได้ภาวนาไปแต่เป็นมนุษย์โลกเนี่ย มักจะหลงติดอยู่ในความสุขของเทวดา แต่ไม่คิดถึงความทุกข์ไม่คิดถึง คุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการได้ เพราะว่าจิตใจมันตกเป็นทาสแห่งตัณหา มันไปมัวแต่ยินดีในความสุข สัมผัสอันเกิดจากกายกับจิต ที่มันละเอียดอ่อนและมัน อาศัยกันอยู่เนี่ย ให้พากันพิจารณาดู ความจริงแล้ว การละกิเลสก็ไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องยุ่งยากเกินประมาณ จนว่าไม่สามารถที่จะละมันได้ ว่าแต่ขอให้ มีสติยังเข้าไปหาจิตจะดังที่กล่าวมาแล้วนั่นนะ ควบคุมจิตคือความรู้สึกนั้นให้หยุดนิ่งอยู่ อย่ามันคิดสายไปสายมา อย่างนี้ไม่นานปัญญามันก็ย่อมเกิดขึ้นแหละ มองเห็นสังขาร นามรูปอันนี้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไปทุกเมื่อทุกเวลานาทีไปเลยแล้วบัดนี้ ใจนี่น่ะ เมื่อเมื่อถึงเวลาแล้วมันก็แปลกเหมือนกันนะ ถึงเวลา คิดไปโน้นไปนี่มันก็คิดไป ถึงเวลามันหยุดอยู่มันก็หยุด ตามธรรมชาติของมันนะ บัดนี้เรามาเพียรพยายาม อย่าให้มันคิดปรำปราไป มันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวก็จิตฟุ้งซ่าน เมื่อจิตฟุ้งซ่านขึ้นแล้ว บรรดากิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายมันได้ทีมันก็เอาแล้วแทรกแซงเข้าไป ครอบงำจิตให้มัวหมอง ให้ มันชอบไปตั้งแต่ กามคุณเมถุนสังโยชน์ไปอย่างนั้นในที่นี้ เนี่ยต้องระวังให้ดี ไอ้การเป็นนักบวชนี่นะ ถ้าไม่ภาวนาเห็นโทษของกิเลสแล้ว ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลย คฤหัสถ์เขายัง มี กำลังเรี่ยวแรงแสวงหาเงินทอง เข้าของได้มาแล้วเขาก็ยังมีจำแนกแจกทาน ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเขา เขายังมีไหว้พระภาวนา อันนักบวชเรานี่นะไม่ได้หาเงิน ไม่มีเงินมีทองที่ไหนจะมาทำบุญสุนทานได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ได้ชื่อว่า ไม่ได้ทำบุญอะไร นี่คนจนคนมีบุญน้อย ส่วนนักบวชนี่ ไม่เป็นเช่นนั้น สำรวมตนในพระธรรมวินัยด้วยดี สำรวมกายวาจาไม่ล่วงธรรมล่วงวินัย สำรวมใจของตน ให้ประกอบไปด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่สำรวมใจของตนให้อยู่ในพรหมวิหารสี่เนี่ย มันถึงจะไม่โกรธไม่เกลียดใครต่อใคร ความโกรธมันจึงครอบงำจิตใจไม่ได้ ให้พากันกระทำในใจอย่างนี้ อย่างที่สอนมาแล้วนั่นแหละ เทศมาแล้ว อย่าพากันประมาท ผู้ใดประมาทในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่หมั่นพยายามน้อมเข้ามาสู่กายสู่จิตของตน ผู้นั้นแหละชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ผู้นั้นก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้จริงๆหลงง่วงอยู่ในวัฏสงสารนี่แหละ เพราะ สวรรค์นั่นน่ะมัน บุคคลผู้กระทำความดี ให้เข้าขั้นนั่นแล้ว รักษาความดีไว้ได้ตลอดชีวิตอย่างนี้นะ โดยเฉพาะศีลห้าประการนั่นนะ ผู้ใดรักษาให้บริสุทธิ์ได้ แล้วก็มาภาวนา สำรวมจิตใจให้แน่วแน่อยู่ในบุญในคุณ พยายามสำรวมระวังจิตตรงนี้ ให้มันยินดีพอใจ ในความบริสุทธิ์คือในความไม่มีบาป ในความไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น อันนี้ควรยินดีแท้ๆถ้าผู้ใดยินดีไปในการเบียดเบียน บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นแล้ว มันก็ พ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย จะพ้นจากทุกข์ในนรกหรืออบายภูมิไปไม่ได้เลย นี่นะให้พากันกลัวไว้นะ ถ้าบุคคลมากลัวต่อนรกอบายภูมิอย่างว่านั้นได้ ผู้นั้นนะก็ สามารถที่จะเพียรละบาปได้เลย แล้วก็ไม่ส่งเสริมบาปให้เกิดขึ้นในใจ เพราะว่าตนนั้น มองเห็นด้วยปัญญาแล้วว่าที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เช่นนั้นเป็นความจริง พระองค์ไม่หลอกลวงคน อย่างนี้ เมื่อรู้สึกตัวขึ้นอย่างนี้ได้ มันก็ คลายความประมาทออกไปจากตน นี่ตั้งสติสำรวมใจอยู่เสมอ มันจะยากลำบากอย่างไร ก็ ก็ต้องทำ เพราะงานอื่นยากกว่านี้ยังทำได้ ฉะนี้งานสำรวมจิตใจเพ่งใจเข้าถึงความสงบ อย่างนี้ทำไมจะทำไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตละสิ เราต้องคิดสอนตัวเองเตือนตัวเองอย่างนี้ มันก็จึงค่อย หายจากความประมาท ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็ไม่หายจากความประมาท คนเรานะ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสภาษิตไว้ว่า ปะมาโดมัจจุโนปดัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย แน่นอนทีเดียว เดินตามถนนหนทางไม่ระมัดระวัง รถลาวิ่งไปมามันเหยียบเอาทับเอาตาย อย่างนี้ตัวตายแล้วถึงแม้ คนรถเขาจะถูกฟ้องร้องจะจับติดตาราง ตนก็ไม่รู้อะไร ตนตายไปแล้วนี่ เขาติดตารางมาแล้วเขายังมีวันจะออกได้ ตัวเองตายไปแล้วไม่มีวันจะเกิดอีกได้ง่ายๆ เพราะว่า บางคนไปทำบาปไว้อย่างนี้นะ บาปก็นำไปสู่นรกเสีย แล้วจะได้เกิดมาเป็นคนง่ายๆนะไม่มี ด้วยเหตุนี้แหละ ให้พึ่งพากัน ชื่นชมยินดี ในสวรรค์ในพระนิพพาน ไว้เสมอเสมอ สวรรค์นั้นมีความสุขยิ่งกว่าความสุขในมนุษย์ที่หลายร้อยเท่า ให้เข้าใจ แต่บางคนก็อาจจะว่า มาแนะนำให้จะไปสวรรค์ ไม่ทราบว่าสวรรค์อยู่ที่ไหน อย่างนี้ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ถ้าหากว่าสวรรค์ไม่มีอยู่ในอกในใจนี่ สวรรค์โลกหน้าก็ไม่มี หรือว่าถ้านรกไม่มีอยู่ในใจ นรกในโลกหน้าสำหรับผู้นั้นก็ไม่มี เนี่ย ที่ในไตรโลกวิถาน ท่านทำเป็นเรื่องพุทธวิสัชนาไว้นะ ว่านรกนั้นน่ะ ใคร ไปสร้างไว้ แล้วก็ต้องตอบว่าไม่มีใครสร้าง กรรมของสัตว์ผู้ใดทำกรรมชั่ว กรรมชั่วนั้นไปสร้างให้อยู่ กรรมชั่วแต่ละบุคคลที่ทำนั่นน่ะไปสร้างให้อยู่ เพราะฉะนั้น นรกมันจึงไม่รู้จักเต็มนั่นแหละ แต่ถ้ามันตกหลายๆเข้ามันยัดเยียดกันท่านว่า บาปกรรมมันนั่นน่ะมันไปไปตกแต่งนรกให้ ขยายนรกที่มีอยู่แต่ก่อนให้กว้างออกไปอีก ให้พอกับสัตว์นรกที่ไปตกลง ไป ในนรกนั้นอย่างนี้นะ แล้วโยมบาลก็ จับ ซัดลงไปในนรกนั้น น้ำร้อนลวกไฟเผา เป็นจุลวิจุลไป อ่าเมื่อกรรมยังไม่สิ้นผัดกรรมมาตกแต่งให้เกิด รูปอันนั้นมา แล้ว ตกแต่งให้จิตไปอาศัยในรูปนั้น จะหนีก็หนีไม่ได้มีแต่ทนทุกข์ทรมาน อยู่อย่างนั้น นี่นะ เพราะนั้นให้พากันพิจารณาดูให้ดี พระพุทธเจ้าไม่ได้โกหกใครอ่ะ ฉะนั้นเมื่อเราเบื่อหน่ายในนรก ไม่อยากไปตกนรกหมกไหมอยู่นมนาน มันก็มาพยายามเว้นจากกรรมมันชั่วนี่เสีย แม้ว่าจะอดอยากไม่มีจะกินอยู่บ้างก็ตามมัน มีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่ก็พอหาได้ คนมีศีลมันยังมีปัญญา มีปัญญาที่จะ หลีกเลี่ยงจากการกระทำบาปทำด้วยตนของตนเองนี่นะ เมื่อ บุคคลมาพยายามฝึกใจไม่ให้เกาะไม่ให้คล้อง อยู่ในโลกนี้แต่ว่าบุญบารมียังไม่เต็ม มันก็ไปเกิดสวรรค์แหละแบบนี้นะ เพราะจิตมันไม่ห่วงอยู่ในโลกนี้แล้วนี้ เป็นอย่างนั้น เมื่อมันยังไปพระนิพพานยังไม่ได้ ก็ไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์นั่นหลาย มากกว่าความสุขในมนุษย์หลายร้อยหลายพันเท่า นี่เราจะกลัวอะไรความเกิดถ้าหากว่าเราทำดี เราชำระกายวาจาใจของตน ให้มันสะอาดปราศจากบาปธรรมกรรมมันชั่วแล้ว แล้วมีจิตใจตั้งมั่นในกองการกุศลดังที่กล่าวมานั่นนะ ใจไม่ตกไปทางอกุศล ใจมั่นอยู่ในกุศลธรรม เมื่อใจมั่นอยู่ในกุศลธรรมภายในแล้ว มันก็พิจารณาเห็นร่างกายนี่สิเพราะมัน อาศัยอยู่ร่างกายนี้ตลอดเวลานี้ แต่เมื่อใจไม่สงบแล้วมันทั้งไม่มองเห็นเท่านั้นแหละ ถ้าใจตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณแล้ว มันก็มองเห็นร่างกายนี่มันชำรุดทรุดโทรมมันวิบัติแปรปรวน อยู่อย่างนั้นเสมอเสมอแหละ ร่างกายนี่ มันสกปรกโสมมต่างๆนานาหมู่นี้นะ มันมีอยู่ให้รู้ให้เห็นอยู่ แต่ว่าจิตนี่มันเพลินส่งใจไปข้างนอก แล้วมันมองไม่เห็นมันไม่มันไม่พิจารณา มันจึงไม่เห็น จึงหลงสำคัญว่าขันธ์ห้านามรูป ร่างกายอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนไป มองเห็นบุคคลอื่นก็ว่าเป็นบุคคลอื่นไป ไม่มองเห็นด้วยสภาวะธาตุสภาวะธรรม อย่างนี้นะมัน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 ไปสวรรค์นิพพานไม่ได้ก็เพราะ มันมองไปในแง่ติดอยู่ในสมมุติ แต่แล้วความจริงไม่มี อันใดที่จะเป็นสมบัติของตนสักหน่อยหนึ่งไม่มีร่างกายทุกส่วน เป็นสมบัติของโลก เกิดก็เกิดอยู่กับโลกนี้แตกดับทำลายก็ตักแตกแตกดับแตกดับทำลายลงสู่โลกอันนี้ ส่วนจิตใจสิ ถ้าทำกรรมชั่วกรรมชั่วมันก็นำไปสู่นรกอบายภูมิอย่างว่านั่นแหละ ถ้าทำกรรมดีกรรมดีมันก็นำไป เกิดในที่สุขสบาย จะไม่ใช่สวรรค์ก็ตามแหละ ถ้ามันไปเกิดที่สุขสบายแล้วมันก็ใช่ได้ นี่นะให้พากันคิดให้ดี ความสุขมันไม่ใช่มีแต่มนุษย์โลกนี้เท่านี้ โลกอื่นยังสุขยิ่งกว่านี้มีอยู่ อยากรู้จักก็ทำใจสงบสิ เมื่อใจสงบระงับลงไปแล้วมันก็เบิกบานผ่องแผ้ว เมื่อทำใจสงบได้อยู่นี้เรื่อยไปจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต จิตก็ยังมั่นคงอยู่ในบุญในคุณอย่างนี้นะ อพอ จิตละออกจากร่างอันนี้ไปบุญกุศลนี่ก็เป็นยานพาหนะ นำไปเกิดที่สุขสบายจริงๆเนี่ยถ้าถ้าสร้างสวรรค์ขึ้นในอกในใจนี่ ได้แล้วนี่ละโลกไปนี้แล้วโลกนี้ไปแล้ว สวรรค์นี่มันก็อยู่โลกหน้าแล้วบัดนี้ คือบุญกุศลนำจิตให้ ไปปฏิสนธิในรูปของเทวดา อ่ามันเป็นอย่างนั้น มีอายุยืนยาวนานตั้งพันปีทิพย์สองพันปีทิพย์นู่น สถานที่สร้างบุญบารมีคือพระ เกศแก้วจุลมณีเจดีย์ วันแปดค่ำสิบห้าค่ำ เทวดาก็ต่าง ตนก็ต่าง ไปสู่ สถานที่ พระเจดีย์ดังกล่าวมานั้น ได้ดอกไม้ธูปเทียนเป็นทิพย์ไปบูชากราบไหว้เดินเวียนเทียนบัทักขิณ แล้วก็ขึ้นไปศาลา ธรรมสภาศาลา อันเป็นที่ประชุมของเทวดาทั้งหลายมีพระยาอินทร์เป็นประธาน พระอินทร์ก็ จะหาอุบายตักเตือนสั่งสอนเทวดาเหล่านั้น ให้ไม่ให้ประมาท เพราะชีวิตของเราอยู่สวรรค์นี่อย่าเพิ่ง เข้าใจว่ามันจะอยู่ยั่งยืนนานไปตลอดไม่ได้ หมดบุญเก่านี้แล้วมันก็แตกดับทำลายลงไปเท่านั้นเอง เนี่ยมันก็ไปหา คนบุญนี่เมื่อมันแตกดับทำลายก็มาเกิดในโลกนี้แหละไม่ไปที่อื่นหรอก มาเกิดแล้วก็มาสร้างบุญบารมีให้แก่กล้า จนกว่าจะเต็มบริบูรณ์ นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อทราบแล้วขอให้พากันฝึกใจของตน ให้แน่วแน่ ควบคุมรักษาจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ เจริญปัญญาแยบคายอุบายสอนใจเสมอเสมอ นี่แหละจะเป็นทางพ้นทุกข์ภายในสงสารดังแสดงมา